ทุกอย่าง มันจบลงแล้วเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ที่นี่ มันเป็นกรรมเป็นเวร กลับไป ทำหน้าที่ ทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงได้ กลับตาลปัตรได้ ไม่ใช่ จะเป็นกรรมเป็นเวรอยู่เช่นนี้ ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว เพียงแค่ รอความสำเร็จ ไม่มีอะไร กลับไปก่อน หน้าที่ของเรามี มี ไม่ใช่ที่จะต้องอยู่ในสภาพนี้ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรม ทุกคนเหนือกฎแห่งกรรมไปไม่ได้ ทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่าง เป็นกรรมเป็นเวร เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ทุกพระองค์จัดสรรแล้ว เลือกแล้ว ทุกอย่าง กำลังเข้าที่เข้าทาง ไม่มีอะไร กลับไปแค่ไปไปพักผ่อน เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้ให้ทำจิตให้สว่างผ่องใส อย่าไปวิตกอย่าไปกังวล โอ้ คอยดูต่อไปว่าสิ่งใดจะเกิดสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่อยู่ในสภาพนี้ รอคอยความสำเร็จ กายสังขารจะต้องกลับมา กลับมาทำหน้าที่ต่อ